สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้อง เห็นไฮ่นาก็ได้ โอ้ ดำนาเจ้คำพี่น้อง มื้อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปดอก แต่ว่ามื้อนี้ก็ไหนๆ ก็ย่านบ่ได้คลิปเนาะ <laughs> ก็ว่าไปย่าน FC ถามหา ก็เลยว่าสิถ่ายคลิปซะ ทีแรกก็บ่อยากถ่ายพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่เฮ็ดเวียก ดำไฮ่ดำนา ทอดกล้า ก็เลย <coughs> บ่อยากถ่ายปานใด แต่ก็เอา ได้คลิปหนึ่งก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ เอากล้าลงมาแช่พี่น้อง อึ๊บ โอ้ กล้าก็มัดใหญ่ๆ อุ้ย อุ้ย คือมาล่มแท้ ดำนาเจ้คำมื้อนี้นะ โอ้ย ส่วนอันเจซีมื้อวานนี่ไปซอยสาววัน บ่าวเอื้อบ่ได้ไปพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของบ่ได้ฮู้แน่ว่าเจซีไปเนาะ ก็เลยทีแรกว่า อันสิไปปลูกมัน ว่าสิไปปลูกมันแล้ว ผัดว่า ตอนแลงๆ ผัดเอื้อยโทรนำว่าให้มาซอย ก็เลยมาซอย ช่วงจังหวะอันหลกกล้าพอดี เจซีกับเจอำมาลาพากันเอารถเข้าฮั้ว อยู่อันข้างเฮือนบ่าวเจนั่นแหละพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปมื้อวานนี้ เอิ้นใส่เพิ่นอยู่มื้อวานนี้ ซุเพิ่นพากันไปเอาหมากท้อบ่ ผัดว่าเห็นรถใหญ่ ผัดว่าอัน พากันอันหลบรถบ่ หรือไง ตกใจบ่ ว่าไปอันเข้าป้าย ป้ายอันทางแว่ไปหั้นไปนี่เด้พี่น้อง ชื่อป้ายหั้นนะ ผัดว่าพากันไปหาละเอาจนหลักล้ม จนบ่อยู่ จนไปเข้าฮั้วว่าซั่น เฮ้ย คือว่าแหละเนาะพี่น้อง อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อ ไป เดี๋ยวบ่าวเอื้ออันแช่กล้าก่อนพี่น้อง จะขึ้นไปหลกกล้าซอยเอื้อย แล้วก็ดำนาซอยเอื้อยมื้อนี้ ถ้าแล้วไวกะสิไปหาเล่นอยู่พี่น้อง ไปหาถ่ายคงถ่ายคลิปนำบ่าวอาจอยู่พี่น้อง คันบ่าวอาจบ่ทันแล้ว คันบ่าวอาจแล้วกะจั่งว่าอีกทีหนึ่งพี่น้อง หลกกล้าแล้ว ทางนี้ได้จักมัดละบุ เมื่อกี้เนี่ยเอาลงไปแช่อยู่ 47 มัด ม่วนบ่ หลกกล้าหรือหลกหญ้า เนาะ โอ้ย โพดโพว่าหญ้า
หญ้า หญ้า
หญ้า ลกหญ้า
น้ำมันบ่มีครับ
จ่มหยังเฮ้ย
แม่น
เย้
หญ้าหลาย หญ้าหลาย
หญ้าหลายบ่
หญ้า จ่มหญ้าหลายขนาดเลย
เป็นตาม่วนแท้เฮ้ย
หญ้าหลายหลาย
เด็กๆ เฮ็ดหยังวะ ฮะ เล่นน้ำ โอ้ เอาน้ำไปเฮ็ดหยัง สบายดีป้าลุงยัง
สบายดีป้าลุง
เออ โอ้ โอ้ คักแล้วสองเสี่ยว
บัดว่าในหนังโมโม่แม่อยู่ได้ผู้เดียว
น้องเปียกได้จีเด้อ ไป เดี๋ยวสิขออนุญาตตั้งกล้องพี่น้อง ถอนกล้า
ไปเลย
อาเตี้ย ว่าในอันเจ้าเขาเบิ่งช่องอันเอซีอยู่
บ่ได้เข้า บ่มีเวลาเลย
นี่รักนะ
จุเพิ่นอันขับซาเล้งมานะ จุเพิ่นไปตื้นรถอยู่ในโค้งนะ ตื้นรถแลหักหลบบาดนี้ ลักป้ายในหั้นเด้ ลักป้ายสีน้ำเงินในหั้นนะ มุ่น เข้าฮั้วลุบๆ เออ เอาเสาป้ายเป็นเบรกได้นี่
มันล่าแล้วหลายเทื่อใด
เสียหลักเลย จนบ่กินเอามาเคาะแล้ว โอ้ยว่ะ
ทำลายของหลวง
โอ้ พากันเล่นน้ำ เอา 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 มันสิเปียก เอา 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 เอา
ตักไม่ใส่เลย
เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้แล้วไปลกกล้าเด้อพี่น้อง
ยาวก็บ่ดีกมันอ่อน
ระวังเปียกได้ลูก โอ้ย ให้เอาแล้วก็ไปใส่ให้หน้าให้ป้าอยู่ลุ่มพู้นลูก ให้กระอึดน้ำ
ขนาดนี้ก็สิเป็นตาได้ว่าอยู่
มันอยู่ในหุม
เปียกแล้วลูก
ม่วน
บ่เล่นบ่เล่น
มาแล้วลูก บ่เล่น บ่เล่น
เล่นเฮ็ดขนมอยู่ บ่เฮ็ดน้ำโกโก้ดีกว่า
เห็นค่ะ
คือน้ำโกโก้แล้ว
คือกันคักเลยเนาะ
ไปลองน้ำโกโก้ของแท้
มันละคือขาวเนี่ย
โอ้ คิดออกแล้ว มันต้องมีขี้ดิน ในการทำน้ำโกโก้ เฮาต้องอันนั้น เฮาต้องใส่ไว้ 1 วัน ดูตอนนั้นเจ๊ชุด ดูที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ใน แกชุดด้วย
ย่าลงให้หน้า
ด้วยไม้
หมากมันก็ยังหลายอยู่บ่กลม
ต้องได้ขึ้นไปหาปิดเอาผลไม้
เอาลงมาวานนี้
บ่ดกปานใดเนาะ
มันดกอยู่ แต่ว่าเขาไปเบิดแล้ว
บ่ดก ดกมันต้องอันนี้ตัวนี้ โอ้ คิว พุ่น บ่แม่นทางต่อ พวกบักใหญ่นึงนะ โอ้ เอามาแช่เอื้อยมาอันหนาว ก็โคมแล้วนะ
โอ้ ก็เอาแยงมาต้ม
โอ้ ต้นละวันมันบ่ต้องกิน พวกบักใหญ่นึง ยิ้มเสิร์ฟได้เลยเสียเนาะ โอ้ย เออ บ่ได้สิมาเอาอีกดอก
ดูสิที่น้ำโกโก้
โอ้ ยอมแล้วมันบ่คือ ได้ในขวดหนึงนี่ก็มีเนี่ย
ขึ้นก็ไปฮ้องบอกหมู่ว่าให้เอากับไผไปให้เขาอุ้ม
หลายอยู่เลยเนาะ
เป็นน้ำโกโก้
เออ กับไผ กับไผหมดอะ
แต่ว่ากันกับไผเนี่ยจะเกี่ยวไปเฮ็ดเนี่ย
กับไผบ่เอากับไผ เกี่ยวไปนี่นะ
ว่าเอา
จักได้ยินว่าได้บ่ทางนั้นก็ได้
เออ
มาแย่ง
โอ้ย มันบ่ได้แดดก็ได้
เฮ้ย มันลงไปแล้วไว้ ลงไปเดี๋ยวเจ๊ช่วย
คนง่ายเลย
เดี๋ยวเจ๊ช่วย เดี๋ยวเจ๊ช่วย เอาลงไปเลย
ไฟไฟชกไฟทุกคน
ไฟ 2,000 แล้วนะ ที่แตะบ่ได้เลยเนาะ
เอาลงหันจะนั่งไห้กันอยู่แล้ว
มันอวบมันโอมัน
เจ๊เฮ็ดน้ำวิเศษ น้ำวิเศษจงหวดอันนี้เถอะ
เขาว่าสิเอาจักอันจักมัดนี่นะมัน
โอ้ย อีหนูมันไหลเป็นน้ำตกเลย อีหนูมันไหลเป็นน้ำตกเลย
น้ำตัวใด
ก็จะไปเอาน้ำเพิ่มก็
ให้อยู่บ่แล้วก็มีสองไฮ่อยู่นะ
มันก็เย็นตะกร้า
ลุกลุกลุก
อู้ น้ำตกอีหนู
ตะกร้านี่เราประดับเลยป่ะจ๊ะ เนี่ย ตะกร้านี่เราประดับเลย
น้ำตก
โอ้ย มันกระเทิง
น้ำตก
โอ้ย
น้ำตกจากตู้เย็น
ห่วง
อีหนูว่าไปหาตักน้ำเนี่ย เอาอันนี้เลย ไปเลย
ปากแห้งไหม
จักมัด
47 จ้า
ปิ้ง ไอ้เด้อ อุ้ย มันจะลงมาได้ยังไงเฮ้ย เออว่ะ ใกล้อีกเนาะ
มันบ่ได้ฟาดเบิด
ใส่
เขาแบบว่า
โอ้ พละ
ได้ละ
เอาน้ำตกมาดีกว่า นี่หอด นี่ หวดได้เยอะ น้ำมันนี่หวด
เอา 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 มีคนคันอยู่
เดี๋ยวมาทำกัน
เอาน้ำ
<laughs>
เอ้า มีแต่ขี้ดิน เอ้ย เจอันลงเติมน้ำ ลงเติมน้ำใส่น้ำซุป
งานดอกเที่ยวนะวันที่เท่าไหร่ก็
ฮะ
งานดอกเที่ยวนะวันที่เท่าไหร่
ก็เองบ่จัก เฮ้ย ตัวอย่าถามเอง
มันบอก
มันบอกแล้ว แล้วค่ะ เองบ่ได้จื่อมื้อ
วันที่
มีแต่ถามยอดมื้อ เองก็ให้มันโทรบอกเองใหม่
วันที่ 12 เดือน 8 ออกไป 7 ค่ำ
เฮ้ย วันนี้
ถืกวันหยัง เฮ้ย วันเสาร์บอก วันจันทร์
มันบอก มันเล่า บอกแล้ว บอกแล้วแล้ว เออ อันเรื่องเล่าเนี่ยก็ต่างหาก อันสรุปแล้วบอกคุณเฮาเนี่ยเป็นสามเทื่อแล้วเดี๋ยวนี้ มาแต่ใต้แล้ว เล่าเด้ มาแต่ใต้แล้ว เฮ้ย ดองเองก็ได้มื้อเลยได้เฮ้ย แล้วเพิ่นก็ว่ามื้อนั้น มื้อนั้น มื้อนี้ เออ จบ จบแล้วทูเฮาอะ สรุปอันนี้มึงเล่าเด้อ บ่แม่นมึงบอก มื้อใหม่มา มันมาใหม่อีก
มาบอก บอก
บอกมันนี่เองบอกกินดอกเด้อเฮ้ย มันว่า เออ อันนี้บอกนะ
เก็บของก็เหมือน
หาเบิด ได้ไปเอาฮอดผู้มาให้พาควันหายไป
เอา เอา เปียกแล้ว เปียกแล้วเตี้ย
เฮ็ดหยังลูก
ล้ม
พอแล้ว อย่าเฮ็ดมันเปียก มีชุดเดียวนี่ อ้ายนะแฮงบ่มีชุดซ้ำนะ
เพิ่นพลาด เพิ่นพลาดแล้วเพิ่นล้มแล้ว น้ำนะหวดเปียกเบิดเลยนะ
พอบัดนี้จะเอาน้ำขึ้นมาเล่นเด้อ เล่นแต่ขี้ตมแล้วพอ มันแล้วจังเปลี่ยน จังแล้วมันสิเปียก
เออ มันบอกมันมีแต่ว่ามันไก่แล้วมันบ่ไปเล่าเด้
เดี๋ยว
แล้วมันจะมือมันละกัน อันนั้นอันนี้ละกัน
อ้วน ทำงานได้เฮ้ย
เอว เอว เป็นเอว เอว
เนาะ
เอ็ด งานเที่ยวที่เจ้า
วันที่ 11 เออ วันที่ 12 เจ้าก็จัด
กะงาน
อะไรสิไปจัดวันที่ 12 เฮ้ย
งานเที่ยววันที่ 12
เพิ่นบอกแล้วว่าเพิ่นเอายังไง บอกว่าเพิ่น
บ่ได้โกงดอก เอาเป็นสาม ขาตั้งฮูป ว่าขาตั้งฮูปเลยบ่ได้ ใส่เงินบ่ได้เป็นเก็บให้
แน่ ยังบ่ได้เก็บอยู่ เพราะว่าได้แล้ว
ได้ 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 ได้
มันเด้อ
โอ้ย ตอกเอาเลย
แล้วก็ข้าวแม่น้ำของทิ้งแล้วอยาก
โอ้ย เฮ็ดได้เงิน
โอ้ย บ่ได้ไปแล้วได้
บ่ไป
งานยกเลิกครับแล้ว
ยกเลิก อยู่ในคันยำงานน่ะ ตายอ้วนเฮานะซาเล้งเด้อ บ่มีรถใด
ยากยังรถไถให้ง่ายแล้วมันแก่หลาย เออ
ว้าย เฮ้ย
มัน
มันไป
มันโค้งกับรถพักกับไปย่อง
อายุ 1 ล้าน
บ่ มันไปหน้าได้อย่างเดียว แต่ว่าถอยหลังมันถอยอย่างเงี้ย
ว้าย
แมว แมว แว่ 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 แว่
ขยายวงกว้างบ่ ฮะ กับผู้ไทยเนี่ย กับผู้จูบเดี๋ยวสิบ่ขยายวงกว้าง
นี่เด้ กระจูบน้ำกันอยู่นี่
เบิดคนให้จูบแล้ว
เอาพอร้อยบ่ เอาพอร้อยบ่วะ
เบิด
แล้วเอาร้อยบ่
พอแล้วอะ แล้วว่าให้กกกระเดานี่งานเดียว
ให้ลูกกับพ่อ
เมื่อวานนี่นะ เบิดให้เบิดแต่ร้อยเดียวนี่ได้
ใช่
งานเดียวกับประมาณ 50
มันบ่พอกับลงคือเก่า
เออ คันบ่พอกับลงคือเก่า
บ่พอกับบ่เหลือ
เออ บ่พอกับบ่เหลือ
คันบ่พอกับบ่เหลือ คันคุมไว้แล้วมองมันบ่เกินมันก็บ่เกินนั่นเด้
คันบ่ได้คุมก็มองมันก็เกิน มองมันบ่ขึ้นมันก็บ่เกินแล้ว
60 บ่ 60 แล้ว
70 อยู่พี่ 80 อยู่พี่
แถว แถวเขาบอกว่าดำเนาะ
เออ ได้
อีหยัง ผู้ด่า อีหยัง เอาลงไปใน 47
แม่ ได้ 70 แล้วนี่ ขนาด
เอากระดำ 50
67 กันนี้เป็น 50
เนาะ เดี๋ยวนะ น้ำหมองพลาดนะ ไปถอดกะไปหาดำอีกก่อนพี่น้อง นี่บักข้อ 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 พูนแต่ง่าพูนน่ะมันดกอีหลี
นี่ตัวมันต่ำๆ นี่มีนี่ นี่
อยากได้ง่าเทิงนะ เฮ็ดโอโปะอยู่นั่นนั่นนั่นน่ะ อ่ะ ลก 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 แล้วก็ไปดำ
ดำ ดำแล้วก็แล้ว
ไปพี่น้อง ได้ลกกล้า ไปดำนาเจ้คำก่อนละกัน เบิดสุผู้สุคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอาเป็นว่าสบายดีเด้อ เบิดสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อบ่าวน้ำแหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี น้ำ
มันเว้ากับเฮานะ มันสิบอกอยู่
สิบอกอยู่
ลกกล้าก่อนพี่น้อง ก็สิมาเอาหมากค้อดกดก โอ้ เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่
แต่ว่าเราได้เสี่ยวเฮานะเฮ้ย แล้วมันสิไปเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ